สวัสดีชาว FIFA Online 4 ทุกคนครับต้อนรับปีใหม่ 2023 ไปกับ patch ใหม่ที่นำทัพมาโดยไอคอน หรือนักเตะระดับตำนานชุดใหม่ล่าสุดครับที่อัปเดตเข้ามาถึง 4 คน และคลิปในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับพวกเขากัน จะมีใครและน่าใช้อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเนี่ยคือสุดยอดกัปตัน One Club Man แห่งเมืองมิลานฟรังโก บาเรซี่หนึ่งในกองหลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกฟุตบอล เพราะตลอดอาชีพการค้าแข้งก็อยู่กับปีศาจแดงดำเพียงทีมเดียวเท่านั้น ลงสนามไปมากกว่า 700 เกมรวมทุกรายการคว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาไป 6 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไป 3 ครั้ง ปีที่พีคที่สุดครับคงเป็น 1989 ที่มิลานไปไกลถึงการคว้าแชมป์ยุโรป แล้วนักเตะของมิลานเนี่ยเข้าชิงบัลลงดอร์ทั้ง 3 คนเลย อันดับ 1 เป็นฟานบาสเทน อันดับ 2 ก็เป็นบาเรซี่ และอันดับ 3 เป็นไรการ์ดสุดยอดมากๆเลยครับ ก็ถือว่าขึ้นแท่นเป็นตำนานตลอดกาลของมิลานจนสโมสรเนี่ย retire เบอร์ 6 ให้กับฟรังโกบาเรซี่ไปเลยด้วย และสำหรับในเกมครับบาเรซี่ไอคอนเป็นกองหลังสไตล์ที่มีความสมดุล มีความคล่องตัวสูงมาก มีความเร็วเริ่มต้นในระดับที่ไล่ตามจับพวกวิ่งเร็วๆ พุ่งๆ ได้ไม่ยากเลย แถมยังมีความแข็งแกร่งในการเบียดในการแย่งบอล ใครที่ทำ full team มิลาน หรือทีมชาติอิตาลีมีกัปตันบาเรซี่มาผนึกกำลังกับมัลดินี่บอกได้เลยว่าแข็งแกร่งสุดๆคนที่ 2 ครับคือกองหน้าฉายาเจ้าเวหาแห่งทัพอินซีเหล็กมิโลสลาฟโคเซ่ศูนย์หน้าทีมชาติเยอรมันที่มีภาพจำชัดมาก ๆ กับทัวร์นาเมนต์ระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลก 2002 2006 2010 หรือแม้แต่ 2014 ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมคว้าแชมป์โลกมาครองได้สำเร็จ ซึ่งตลอดบอลโลกทั้ง 4 ครั้งครับโคเซ่ก็ยิงไปถึง 16 ประตู ยังคงเป็นเจ้าของสถิติดาวซัลโวสูงสุดในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย และนอกจากนี้เขาก็ยังเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของทีมชาติเยอรมันอีกด้วย และสำหรับในเกมครับมิโลสลาฟโคเซ่ไอคอนเป็นกองหน้าที่สายเปิดโหม่งน่าจะชื่นชอบได้ไม่ยาก เพราะค่าพลังการโหม่งบอลเนี่ยเริ่มต้นสูงถึง 117 มาพร้อมพลังแฝง Power Header สมฉายาเจ้าเวหา พร้อมบินมาโขกได้เสมอ แถมการเล่นในรูปแบบอื่นโคเซ่เองก็ยังพอมีความเร็วในการไปกับบอลได้ในระดับหนึ่งเลยครับ อีกทั้งยังเป็นคนที่หาพื้นที่ว่างในการเล่นในกรอบได้ดี แล้วถ้ามีโอกาสเจ้าตัวก็สามารถจบสกอร์ได้คมเช่นกันใครที่มีโคเซ่เป็นกองหน้าในดวงใจ บอกเลยว่าห้ามพลาดครับ คนที่ 3 คือกองกลางที่หลายคนโดยเฉพาะแฟนแมนซิตี้รอคอย อย่างยาย่าตูเล่ มิดฟิลด์ชาวไอวอรี่โคสต์ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากกับทั้งบาร์เซโลนาที่ตอนนั้นรับสารพัดบทบาทในทีมชุดคว้า 6 แชมป์ในปี 2009 ก่อนจะมาเป็นหนึ่งในตัวจุดประกายความสำเร็จกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง 3 สมัย แชมป์บอลถ้วยในประเทศอีกมากมาย มีปีที่พีคสุดๆครับนั่นก็คือฤดูกาล 2013-14 ที่ยิงในพรีเมียร์ลีกไป 20 ประตู มีลูกยิงสวยๆ โหดๆ ให้ดู ซึ่งในปีนั้นก็จบด้วยการคว้า 2 แชมป์และยาย่าเองก็ได้รับการโหวตให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรแมนซิตี้และติดทีมยอดเยี่ยม PFA ในปีนั้นด้วย แน่นอนว่าสำหรับในเกมครับยาย่าตูเล่ไอคอนแค่เห็นหน้าก็รู้แล้วว่าโกงยิ่งถ้าใครจำ feeling จากภาคก่อนมาได้ บอกเลยว่าหายคิดถึงแน่นอน เพราะยาย่าทำได้หมดครับ ตั้งแต่การจบสกอร์ที่คมแสนคมยิงไกลได้ทุกมุม และได้ทั้งสองเท้า เต็มข้อก็ดี ยิงปั่นก็ยอดเยี่ยม เรื่องของการจ่ายบอลวางบอลไกลเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆครับ รวมไปถึงความแข็งแกร่งความสูงของเขาเนี่ยก็ช่วยเรื่องของการเก็บบอลการเข้าปะทะการเล่นเกมรับได้ดีมากๆ เป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์สารพัดตำแหน่งแล้วก็ทำได้ดีมากในทุกจุดจริงๆ ใครที่ชอบนักเตะครบเครื่องแบบรุดกุลิตต้องจัดยาย่าตูเล่มาเสริมทีมของคุณโดยด่วน และนอกจากนี้นะครับยังมีตำนานที่ดีที่สุดตลอดกาลแห่งโลกลูกหนังอย่างเปเล่แชมป์โลก 3 สมัยเข้ามาให้ทุกคนได้รำลึกถึงความยอดเยี่ยมของตัวเขาด้วยเช่นกัน ซึ่งทุกคนเนี่ยก็สามารถหานักเตะไอคอนชุดใหม่มาเสริมทีมของคุณได้แล้ววันนี้ในเกม FIFA Online 4 คุณผู้ชมอยากได้ตำนานคนไหน ก็ลองคอมเมนต์มาบอกพวกเรากันได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเราจะมาอัปเดตอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในทุกช่องทางของ EA Sport FIFA Online 4 Thailand เอาไว้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปตามหาตำนานชุดใหม่กันก่อน สวัสดีครับ